สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัย
สวัสดีค่ะ สุขาดีมีความสุข พวกเราโรงเรียนอนุบาลวารินชำราบก่อวิทยาคารสปปอบ4ยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้พวกผมจะพาไปดูห้องน้ำของพวกเรากันครับ Let's go
จะเรียนรู้ได้เต็มที่
สุขาดีมีความสุข มี5สอ
สะอาด
ห้องน้ำสวยงาม
สะดวก สบาย
สุขาลักษณะครับ
สวยงาม
ดีดีทุกคน
สุขาดีมีความสุข เย้